หากเกิดสถานการณ์ไม่ปกตินะครับหากเกิดเหตุการณ์ข้อพิพาทขึ้นนะทหารเรือไทยก็พร้อมรบทันทีนี่นะชาวเน็ตก็แห่แชร์นะครับว่ามีเรือหลวงนเรศวรนี่แหละนะที่จะเป็นนะ ขุมกำลังขุมขุมกำลังสำคัญ ในการที่จะต่อสู้กับข้าศึกศัตรูอริราชศัตรูต่างๆแหมก็ตอนนี้เรียกได้ว่าเดือดขั้นสุดครับท่านผู้ชมว่านะประเทศไทยนะก็เตรียมขุมกำลังต่างๆไว้พร้อมแล้วเช่นกันที่จะมีการสู้รบนี่แอดมินก็หาข้อมูลมาให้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 ฟังกันนี่นะเนื้อเรือหลวงนเรศวรนะครับ เอฟ เอฟ จี สี่สองหนึ่ง นะชื่อรหัสของเขาเป็นนะชื่อภาษาอังกฤษก็คือ เอช ที เอ็ม เอส นเรศวร เป็นเรือฟริเกตสังกัดกองเรือฟริเกตที่สองกองเรือยุทธการกองทัพเรือไทยนะครับดัดแปลงมาจากเรือฟริเกตแบบศูนย์ห้าสาม กองเรือจีนนะของจีนนะครับโดยความร่วมมือกันออกแบบระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพจีนที่อู่ต่อเรือไชน่าสเตทเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ปล่อยเรือลงน้ำนะฮะเดือนกรกฎาคมพศสองห้าสามหกและเข้าประจำการในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าสามเจ็ด เรือหลวงนเรศวรมีเรือในชั้นเดียวกันอีกหนึ่งลำก็คือเรือหลวงตากสิน นะ นี่ก็เป็นข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับโอ้แล้วก็ยังมี ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะอย่างเช่นนะครับ ปืนกลใหญ่นะฮะปืนปืนใหญ่ ปืนใหญ่นะครับ นะขนาด สามสิบมิลลิเมตรแท่นเดี่ยวนะแล้วก็ แปด ท่อยิง Mark สี่สิบเอ็ด Vertical Launching System นะครับสำหรับ สามสิบสอง อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหกสอง อี เอส เอส เอ็ม นะครับโอ้โห แล้วก็มี แปด เอ็กซ์ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon อีกโอ้โหนะครับแล้วก็มี Mark สามสิบสอง Surface Missile Torpedo Tube อีกโอ้โหนี่ฮะ เรียกว่าขุมกำลังนี่ไม่ต้องห่วงครับนะถ้าข้าศึกมาใกล้แม้แต่นิดเดียวนี่ ก็เรียกว่ายิงใส่กันตุ้ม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 ไปเลยนะใครจะมากล้าละลานของประเทศเราใช่ไหม เออนะ นี่ครับก็เป็นขุมนะความเคลื่อนไหวทางกองทัพเรือ นะโอ้แต่ไม่ต้องห่วงอะนะแค่แค่เรือเนี่ยบินอ้อมๆเกาะกูดนะบินวนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขี่วนๆเกาะกูดนี่นะครับฝ่ายศัตรูก็มีเหลียวหลังแล้วเสียวสันหลังวาบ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 แล้ว นะครับเพราะนะ กองกำลังของศัตรูนี่แหมเรือนี่ไม่ค่อยจะมีกันเท่าไหร่นะรถถังก็ค่อนข้างที่จะพังแหล่ไม่พัง <laughs> นะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับนะถ้า ลุกล้านลุกล้ำนะประเทศไทยเมื่อไหร่นะโอ้เรือหลวงนี่ได้ออกรบแน่นอนนะแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการทางกฎหมายของประเทศไทยด้วยเราจะไว้ใจได้ไหมว่านักการเมืองมันจะไม่ขายชาตินะเออมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับมันไม่ได้อยู่ตรงที่เรือหลวงเยอะเรือหลวงน้อยหรืออะไรหรอกมันอยู่ที่ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่านักการเมืองมันขายชาติแล้วเนี่ย นะก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ย นะมึงจะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู อะไรเนี่ยนะทำให้เกิดข้อพิพาทอีกเนี่ยนะก็ พร้อมจะขายประเทศชาติขายพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยนะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ เออทหารทำเต็มที่แล้วจะไปสู้รบปรบมือก็ ไม่ได้ใช่ไหม มันอยู่ที่นักการเมืองนั่นแหละว่ามันจะขายชาติหรือเปล่า นะ โอ้โหทหารก็ต้องพร้อมรบเต็มที่ครับนะต้องพร้อมรบทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเหตุการณ์ปกติเหตุการณ์ไม่ปกติตอนนี้แต่ตอนนี้ถือว่าเหตุการณ์ไม่ปกตินะเออ นะเหตุการณ์ไม่ปกตินะครับ เออต้องเตรียมกำลังไว้เสมอ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ